เรื่องจุดยืนและท่าทีในยามสงคราม ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแต่ละประเทศในทุกยุคการเป็นกลางถือว่าปลอดภัย หรือถ้าจะเลือกฝ่ายก็ต้องใช้การเลือกที่ถูกต้องมิเช่นนั้นอาจถูกสะเก็ดของสงครามเกิดปัญหากับประเทศของตนเองเกินกว่าที่จะประเมินความเสียหายได้ ซึ่งในขณะนี้ประชาคมโลกรวมถึงสหประชาชาติ และประชาชนกว่า100ประเทศได้ออกมายืนข้างปาเลสไตน์และประณามการกระทำของอิซี่ลองไปชมภาพความจริงกันครับ ซึ่งพลังแห่งการประณามอิซี่ได้สะเทือนไปถึงแบรนด์สินค้าที่แสดงออกว่าอยู่ผิดข้าง ถูกพลังของประชาคมโลกบอยคอตกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงิน จนต้องออกมาขอโทษ แม้เหมือนว่าจะสายเกินไปแล้วก็ตาม รวมถึงสินค้าทางการเกษตรที่แรงงานไทยไปทำงานที่อิซี่ถึงกับออกมาโอดครวญว่าผลผลิตเน่าเสียจากการถูกแบนนายจ้างไม่มีเงินจ่ายเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอย่างไม่มีกำหนด แต่ข่าวร้ายก็มาถึงเมื่อ The True ได้มีการรายงานว่าอเมริกาได้สั่งการเพิ่มกำลังพลในสมรภูมิตะวันออกกลาง โดยอเมริกามีแผนที่จะร้องขอแกมบังคับชาติต่างๆ ไปเผชิญหน้าสู้รบกับกองทัพของเยเมนในทะเลแดง โดยวางแผนที่จะมีการตั้งกองกำลังเฉพาะกิจทางเรือหน่วย 153 โดยถึงแม้อเมริกาจะมีทหารของตนเองมากเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ตาม แต่กลับขอเกณฑ์ทหารจากชาติต่างๆ เพื่อเข้าไปสู่สงครามเฉพาะกิจ 14 ประเทศเป้าหมายที่ขอเกณฑ์มาใช้เป็นเป้าแทนของทหารตนเองก็คือบาเรน บราซิล เดนมาร์ก ญี่ปุ่น จอร์แดน คูเวต ปากีสถาน ฟิลิปปินส์ นิวซีแลนด์ เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ตุรกี สหราชอาณาจักร และที่พีคในพีคกลับมีประเทศไทยอยู่ในรายชื่อนั้นด้วย ที่อเมริกามีความเชื่อมั่นว่าทั้ง 14 ประเทศนั้นพร้อมจะช่วยร่วมศึกกับเยเมนในครั้งนี้ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการชี้ชะตาชาติโดยนายกรัฐมนตรีว่าพร้อมหรือไม่ที่จะถูกโดดเดี่ยวจากทุกชาติอาหรับที่มีความสัมพันธ์อันดีกับไทย ไม่ว่าจะเป็นอาหรับเอมิเรตส์ที่รับซื้อสินค้าทางเกษตรและสินค้าอื่นๆของไทย จากการที่เคยถูกอเมริกานั้นแบนซาอุดิอาระเบียที่มีแผนการลงทุนในประเทศไทยในปัจจุบันหลักล้านล้านบาท รวมถึงประเทศอิหร่านที่เพิ่งช่วยเจรจากับกลุ่มปกป้องดินแดนและบ้านเกิดของตนเอง ได้มีการปล่อยตัวแรงงานไทยกลับมาสู่มาตุภูมิ และรวมไปถึงการถูกกำหนดให้เป็นประเทศที่อยู่ฝ่ายอิซี่จากประชาคมโลก และถ้าหากรัฐบาลเข้าร่วมจริงๆ นั่นหมายถึงเราจะถูกกำหนดเป็นประเทศที่อยู่ฝ่ายอิซี่ซึ่งเป็นฝ่ายที่ถูกรังเกียจจากประชาคมโลก นับหลายร้อยล้านคนทั่วโลก และหากหวังว่าอเมริกาเพียงชาติเดียวจะโอบอุ้มประเทศไทยหลังจากเกิดผลกระทบทั้งหมดได้ ก็ถือว่ารัฐนั้นขาดข้อมูลอย่างร้ายแรง เพราะข้อมูลที่เปิดเผย อเมริกาเศรษฐกิจกำลังพังพินาศและกำลังเตรียมเข้าสู่ภาวะล่มสลาย และในปัจจุบันกำลังพลของทหารในประเทศไทยก็ถูกจำกัดจำนวนเหลือไว้เพื่อปกป้องประเทศกระเบียดกระเสียน ในการปกป้องอธิปไตยของชาติก็เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ถ้ารัฐจะสนองความต้องการของอเมริกาก็เป็นไปได้สูงว่าอาจจะต้องเกณฑ์ด้วยการเรียกกำลังพลสำรองจากที่เคยเรียนรอดอเข้ากองทัพเหมือนสถานการณ์ในอดีตที่ประเทศไทยได้ถูกดึงคนไทยไปร่วมรบในสงครามเวียดนามสงครามอันน่าอัปยศในครั้งก่อนอเมริกาประเทศแห่งเสรีภาพที่หลายคนยังคงหลงทางอยู่ว่าเป็นต้นแบบแห่งประชาธิปไตยและเสรีนิยมแต่ค่านิยมส่วนใหญ่ของประเทศนี้ก็ยังพบการเหยียดผิวมีการทำร้ายและโจมตีคนผิวสีและชาวเอเชียอยู่บ่อยครั้งรวมถึงคนไทยอีกด้วยและยังมีอยู่นับร้อยนับพันคดียังค้างอยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่คนผิวสีได้พบกับความไม่ยุติธรรมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐจนมีเหตุการณ์ประท้วงของคนผิวสีแทบจะเป็นกิจวัตรตามมลรัฐต่างๆเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชาติพันธุ์ตนเองแต่ถ้าย้อนกลับไปเพื่อรู้จักกับประเทศนี้มากขึ้นก็พบข้อมูลได้ไม่ยากอีกว่าอเมริกามีพฤติกรรมชอบรุกรานหักหลังตั้งแต่โบราณหลังจากโคลัมบัสได้พบทวีปอเมริกาและดับชาวอินเดียแดงเจ้าของที่ดินซึ่งอยู่ที่นั่นมานานนับพันปีแทบจะสิ้นสูญชาติพันธุ์และเรื่องการนิยมพาคนในประเทศอื่นๆที่สวามิภักดิ์ไปเป็นเป้าแทนก็ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเราลองมาไล่ไทม์ไลน์เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงนี้กันดูนะครับเมื่อปี 2001 กองกำลังร่วมที่นำโดยสหรัฐอเมริกาได้มีการพากันบุกเข้าไปในอัฟกานิสถานทำให้กลุ่มตาลิบันนั้นล่มสลายและผู้นำสหรัฐในเวลานั้นก็ได้ให้บริษัทน้ำมันของตนเองเข้าไปเป็นผู้รับสัมปทานน้ำมันแทนจนเป็นที่โจษจันในสื่อตะวันตกและคนสหรัฐว่าผู้นำของตนเองได้ใช้ทหารต่างชาติทหารของอเมริกางบประมาณของอเมริกาเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทของตัวเองเรื่องนี้แพร่กระจายกันอย่างคึกโครมครับและในเดือนมีนาคมปี 2003 สหรัฐก็โค่นอำนาจของซัดดัมฮุเซนได้อย่างรวดเร็วพร้อมกำลังพลของชาติพันธมิตรโดยกล่าวหาลอยๆว่าอิรักมีอาวุธร้ายแรงซึ่งแม้ผู้นำอิรักจะถูกประหารชีวิตไปแล้วอเมริกาส่งคนของตัวเองไปเป็นผู้นำก็แล้วจนถึงวันนี้อาวุธร้ายแรงที่กล่าวอ้างก็ยังไม่เคยถูกค้นพบเลยแม้แต่ลูกเดียวก็ตามและได้ถูกกลบข่าวสารเรื่องนี้ดุจดังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้และปี 2014 อเมริกาได้บุกซีเรียสหรัฐกองกำลังทหารมีการไปตั้งประจำการอยู่ที่ซีเรียและในอิรักเพื่อแทรกแซงความขัดแย้งทางการเมืองในซีเรียและถ้าย้อนกลับไปปีพุทธศักราช 2498 เกิดสงครามกลางเมืองที่เวียดนามกำลังจะปลดแอกจากฝรั่งเศสจึงเกิดสงครามกลางเมืองเวียดนามแบ่งเป็น2ฝ่ายอเมริกาเห็นจุดอ่อนตรงนั้นจึงเข้ามาอ้างว่าเป็นการปรามลัทธิคอมมิวนิสต์ในเวียดนามแต่การต่อสู้แบบกองโจรของเวียดนามสุดท้ายอเมริกาก็ถอนทัพโดยทิ้งทหารชาติต่างๆที่ร่วมรบอยู่กลางสมรภูมิได้อย่างไม่ใยดีไทยก็ถูกอเมริกาขอแกมบังคับแบบนี้มีการเกณฑ์คนไทยไปร่วมรบกับอเมริกาเพื่อทำร้ายคนเวียดนามเพื่อสนองความต้องการของอเมริกาเองและคนไทยในสถานการณ์นั้นก็ไม่ได้กลับมาสู่บ้านเกิดคือประเทศไทยเอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่เวียดนามจำนวนมากมายเช่นกันนอกจากนั้นการเข้ามาของฐานทัพอเมริกา ในช่วงสงครามเวียดนามได้ทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้อย่างมากมาย ทั้งบาดแผลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและเวียดนาม และประเทศแถบอินโดจีน ความตึงเครียดกับประชากรในท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีความเข้าใจผิดทางด้านวัฒนธรรม ทหารอเมริกา ตัวบุคคลไม่ได้เก่งเหมือนในหนังในฮอลลีวูดหรอกนะครับ เพราะเขาเหล่านั้นจะถนัดในการทิ้งจรวดแบบปูพรมถล่มผู้บริสุทธิ์มากกว่า เหมือนที่ประเคนปรมาณูใส่ฮิโรชิมาและนางาซากิในสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2488 คล้ายๆกับอิซี่ที่ได้มีการกระทำต่อฉนวนกาซาในปัจจุบัน แต่จำนวนผู้สิ้นชีพในปาเลสนั้นมากกว่าการถล่มฮิโรชิมาและนางาซากิรวมกันซะอีก เวทีนิวส์ได้ชี้ให้แฟนข่าวได้ตื่นรู้ และผู้ที่ไม่ตื่นรู้ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น รวมถึงสิ่งสำคัญคือ ต้องจับตาการตอบกลับของนายกรัฐมนตรีว่าตกลงกับคำขอของอเมริกาในครั้งนี้หรือเปล่า ยอมรับตรงๆว่าทั้งลุ้นทั้งห่วง เพราะที่ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้สร้างความเข้าใจผิดให้กับทั่วโลกไปแล้ว ดุจดังประเทศไทยนั้นอยู่ฝั่งเดียวกับอิซี่โดยไม่มีการกลับมาอธิบายถึงความเป็นกลางหรือว่าแก้ตัวใดๆเลย แล้วเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะมีผลกับทุกๆคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ฝ่ายใด วันใดที่กองทัพเรียกกองหนุน นั่นคือการต้องเข้าไปรายงานตัว และเข้าสู่กระบวนการขัดแย้ง และการเป็นเป้าโจมตี นั่นคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เวทีนิวส์ขอขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเวทีนิวส์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ